คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครเรื่องใหม่นะครับของทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับนั่นคือเรื่องเนื้อในนะครับผมเป็นละครที่มีนักแสดงนะครับผมหลากหลายช่องนะฮะทั้งช่องสามช่องเจ็ดนะครับผมมารวมกันเล่นในเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นการ fitting ละครกันแบบว่าเปิดตัวละครกันเยอะแยะมากมาย และนักแสดงที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นนักแสดงที่เราเคยดูต่างๆช่องนานๆแล้วมารวมเล่นกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ช่องแปด ช่อง พี พี ที วี เนี่ยก็จะเห็นนักแสดงหลักๆที่เคยเห็นในตามช่องใหญ่ๆนะครับมารวมกันอยู่ในเรื่องละครนี่ครับผมอ่ะวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเนื้อในนะครับผมเครดิตนะครับผมจาก เอ็ม จี อาร์ Online นะครับเขาบอกว่าคริสรถเมย์กอล์ฟยกทัพนักแสดง fitting ละครเนื้อในนะครับแซ่บจี๊ดตั้งแต่วัน fitting กันเลยทีเดียวสำหรับละครเรื่องเนื้อในที่จะออกอากาศทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า กับการประชันบทบาทสุดเข้มข้นของนักแสดงมากฝีมือแถวหน้าของเมืองไทยอย่างคริสหอวัง รถเมย์คนึงนิด แตงโม นิดา ก๊อฟอนุวัฒน์ อาร์ตพศุตม์ ดิวอริสรา และกระติ๊บชวนกร ยกทีมกันมาปรับลุคลองชุดทั้งเสื้อผ้าหน้าผมในบทบาทของตัวเองกันอย่างคึกครื้นเรียกว่าด้วยความสนิทสนมของทีมนักแสดงพอทุกคนเดินทางมาถึงสตูดิโอต่างคนต่างทักทายกันอย่างเป็นกันเองแถมพูดแซวกันอย่างสนุกสนานโดยเฉพาะแตงโมกับก๊อฟที่เล่นแซวกันอย่างเผ็ดแซ่บทำเอาทีมงานหัวเราะไปกับมิตรภาพของทั้งคู่เช่นเดียวกับหนุ่มก๊อฟกับอาร์ตที่ก็โดนท้าดวลตั้งแต่เริ่ม fitting เพราะว่าวันนี้ต้องมีการถอดเสื้อโชว์ซิกแพคซึ่งสองหนุ่มต่างไม่มีใครยอมใครแอบไปหลบมุมฟิตกล้ามกันอย่างขมักเขม้นพอผู้กำกับเรียกเข้าเซตเริ่มถ่ายภาพเท่านั้นแหละทำเอาสาวๆและทีมงานร้องว้าวตาลุกวาวกับหุ่นล่ำของทั้งคู่กันเลยทีเดียวด้านเซตของฝ่ายสาวๆอย่างคริสรถเมย์แตงโมพอถึงต้องถ่ายด้วยกันทั้งสามคนก็จัดท่าเปรี้ยวเข็ดฟันกันสุดๆโดยเฉพาะคริสโพสท่าไหนก็เป๊ะปังหน้าหมันไส้สวยสุดๆเช่นเดียวกับรถเมย์ก็มาในลุคแบบสาวสวยใสซื่อผู้น่าสงสารที่คอยรองรับอารมณ์แค้นของคนรอบข้างด้านแตงโมก็มาในลุคสวยที่พร้อมสู้ไม่ยอมคนพร้อมปะฉะดะกับคริสและทุกคนส่วนดิวก็มาในลุคสาวเซ็กซี่เสื้อสายเดี่ยว match กับกางเกงยีนขาสั้นกลายเป็นสาวผู้แก่กล้าต่อโลกออกมาโพสท่าให้ช่างภาพกดชัตเตอร์เช่นเดียวกับกระติ๊บกับมาดสาวสวยชาติตระกูลดีที่ชอบผู้ชายรวยก็โพสท่าทางได้เลิศเลิศเชิดเชิดหน้าหมั่นไส้ไม่แคร์ใครเล่นเอาช่างภาพรัวชัตเตอร์กันพรึบพรับเรียกว่าแค่ fitting ทุกคนก็จัดเต็มกันกับ character ของตัวเองไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวงานนี้บอกเลยว่าในละครพวกเขา จะต้องจัดเต็มชุดใหญ่ปะทะกันได้ดุเดือดสร้างความสนุกสนานให้แฟนๆได้อย่างเข้มข้นทุกตอนอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าแฟนๆก็รอติดตามกันกับละครเรื่องเนื้อในซึ่งรับรองว่าแซ่บแน่การันตีความสุขสุดมันด้วยฝีมือการกำกับของกูเอกสิทธิ์ติดตามได้เร็วๆนี้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นข่าวนะครับผมละครใหม่ของทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับก็จะเห็นว่านักแสดงหลายๆคนนะครับผมเราก็เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาจากละครหลายๆเรื่องนะครับครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการมารวมตัวกันนะครับละครเรื่องเนื้อในนะครับวันนี้นะครับผมยังไม่มีเรื่องย่อมาอ่านให้ฟังนะครับผมมาพูดถึงเรื่อง fitting กันเฉยๆนะฮะถ้าใครชอบข่าวนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะฮะเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ